สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการฟานป้ายยานะครับ วันนี้ผมจะพามาดูทีวีใหม่นะครับ ก็เป็นของ Skyworth นะครับ เป็นราคาที่ดีมากๆ และคุณภาพก็สูงมากๆเหมือนกันนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูรุ่นนี้ก่อนนะครับ เรามี สอง ตัวนะครับ มีรุ่น สี่สิบ ดับเบิลยู หก นะครับ รุ่นนี้พิเศษยังไงใช่ไหมครับ ก็บอกได้เลยว่าราคาดีฟีเจอร์แน่นนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ หน้าจอเนี่ยก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่ที่ดีมากๆนะครับ คือกันฝุ่นเนี่ยปกติเนี่ยถ้าเราดูทีวีเนี่ยมันจะมีไฟฟ้าสถิตและฝุ่นก็จะติดตรงหน้าจอเยอะใช่ไหมบางทีเราต้องเช็ดออกไปนะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่เข้าใจที่ผมพูดก็คือลองดูนะครับ ถ้าใครไม่ได้เช็ดหน้าจอทีวีมานานๆแล้วเนี่ยลองไปเช็ดดูนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าบางทีจะมีแบบ โอ้โหคราบฝุ่นหรือบางทีเป็นสีเหลืองเลยถ้าสมมติท่านผู้ชมบางคนดูดบุหรี่ในบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะติดอยู่ตามพวกนี้นะครับเพราะมันเป็นไฟฟ้าสถิตดึงไปนะครับทีวี Skyworth สี่สิบ ดับเบิลยู หก เนี่ยก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้ก็คือมีไหมก็ลดน้อยลงแล้วกันนะครับส่วนข้างหลังนะครับเราก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าเขาใช้คุณภาพที่ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่เรียบหรูสวยงามนะกรอบที่เขาเคลือบข้างหลังเนี่ย เป็นทำจากโลหะทั้งนั้นแล้วก็จะกันฝุ่นเหมือนกันครับข้างหลังเนี่ยนะครับส่วนพวก Input พวกอะไรพวกนี้เราก็เสียบใช้งานง่ายมากๆนะครับหน้าจอนี้สุดยอดมากนะครับเพราะว่าหน้าจอเขาเนี่ยคือระบบ Eye Care Flicker Free นะครับจุดนี้สำคัญยังไงสำคัญตรงที่ส่วนมากเนี่ยตาเราเนี่ยจะมองไม่เห็นว่าภาพเนี่ยกระพริบหรือไม่กระพริบนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยตาเราต้องทำหน้าที่หนักมากที่จะทำให้ภาพเนี่ยไม่กระพริบทีวี Skyworth รุ่น สี่สิบ ดับเบิลยู หก เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องนี้ครับเพราะว่าด้วยระบบ Eye Care Flicker Free เนี่ยสิ่งสำคัญคือตอนเรามองจอภาพที่เป็น Eye Care Flicker Free เนี่ยตาเราจะไม่ล้านะครับแล้วก็ทำให้พวกสีและแสงเนี่ยมันออกมาได้คมชัดแล้วก็สบายตามากขึ้นครับ ในขนาด สี่สิบ นิ้วเนี่ยนะครับเราดูความคมชัดแบบ Full เอช ดี หรือว่า หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณ หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ยก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องดู สี่ เค หรืออะไรก็ได้ครับบางคนแค่ชอบดูทีวีเล่นเกมนะครับดูหนังเนี่ยจริงๆ สี่สิบ นิ้วนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ยผมว่าเพียงพอแล้วนะครับคือสีเนี่ยคมชัดนะครับการประมวลภาพเนี่ยดีมากเพราะว่าเขามีชิปเซ็ต Trochilus Extreme นะครับทำให้ภาพเนี่ยลื่นนะครับภาพสีคมชัดมากแล้วก็สีก็จะสดๆมากนะครับอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่พิเศษเกี่ยวกับทีวี Skyworth สี่สิบ ดับเบิลยู หก เนี่ยก็คือเขาเนี่ยมีการเชื่อมต่อนะครับกับพวกของใน Smart Home คุณได้นะครับไม่ว่าคุณจะใช้ระบบของ Xiaomi Google Amazon Alexa ได้หมดเลยนะครับทีวีรุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อกับ Smart Home ของคุณนะครับแล้วก็คุณก็จะสั่งงานรวมกับ Hub ของคุณได้เลยนะครับแล้วก็ Skyworth สี่สิบ ดับเบิลยู หก เนี่ยเขาก็จะมีการสั่งงานด้วย Google Assistant นะครับก็คือเรากดตรงปุ่มนี้ได้เลยนะครับจะเห็นเป็นรูปสีๆเนี่ยคือสี Google นะครับเราก็กดแล้วก็สั่งงานได้เลย Hey Google did you take your meds?
ผมก็บอกว่า Google กินยาหรือยังนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่จริงๆคุณเซตเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ แต่คือของผมเนี่ยเซตเป็นภาษาอังกฤษ เขาก็จะบอกว่า อ๋อ ถ้าเป็น placebo เป็นเพลงเนี่ยเขาก็จะเปิดเพลงให้ ก็คือเหมือนแบบไม่รู้ประชดผมหรือเปล่านะครับก็บอกอยากฟัง เพลงเกี่ยวกับ placebo ก็อ่ะเปิดให้นะครับ ก็ถือว่าเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะอ่ะเดี๋ยวผมลองอีกนะครับ Hey Google open Netflix อ๋อ นี่มาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็เผื่อบางคนเนี่ยอยากโชว์สาวๆที่มาที่บ้านหรือโชว์แฟนว่าแบบเฮ้ยเราไฮเทคนะ ก็สั่งด้วยเสียงได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ work มากๆนะครับ จริงๆเราเราใช้อย่างอื่นได้นะ ไม่ใช่สั่งงานแค่เสียงได้เราถาม Google นู่นนี่เขาก็น่าจะทำให้ได้เหมือนกันนะครับ นอกจาก Google เนี่ยนะครับทีวีรุ่นนี้ยัง support Netflix อย่างที่เราได้เห็นนะครับ แล้วก็มี Prime Video นะครับ ถ้าใครไม่รู้จัก Prime Video ก็คือคล้ายๆกับ Netflix เนี่ยแต่เป็นของ Amazon นะครับ แล้วก็ถ้าคุณสมัครเนี่ยก็มันทั้งซื้อของก็ได้ หรือว่าคุณจะดูหนังที่เป็นซีรีส์หรือว่าหนังที่เป็นของ Amazon เขาเองนะครับ ก็บางทีบางเรื่องเนี่ยหรือบางซีรีส์เราดูใน Netflix ไม่ได้ก็จะดูใน Amazon ได้นะครับ ทีวี Skyworth รุ่นนี้ก็ support เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี YouTube มี Google Play ให้ครบเลยนะครับ ส่วนเรื่องเสียงนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมาก บางทีเราดูหนังเนี่ยเราภาพสวยอย่างเดียวไม่พอนะครับ เขามีการวิจัยมาแล้วนะครับว่าถ้าเราเห็น วิดีโอหรือว่าดูหนังหรือดูอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเลือกได้เนี่ยระหว่างเสียงชัดกับภาพชัดเนี่ย ถ้าเราเลือกภาพชัดแต่เสียงไม่ดีเนี่ย คนจะไม่ค่อยอยากจะดูแล้วเราเหมือนทางสมองของเราเราจะแบบรู้สึกว่าคุณภาพจะแย่มากนะครับ แต่ถ้าสมมุติเราดูหนังที่อาจจะไม่ได้ชัดหรือภาพที่ไม่ชัดเนี่ยแต่เสียงดีอ่ะ ยังไงคนก็จะเลือกเสียงดี คนมันชอบมากกว่า เห็นเขาทำวิจัยมาประมาณ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยจะเลือกว่าเอาอันที่เสียงดีไว้ก่อนนะครับ ทีวีรุ่นนี้นอกจากมีภาพที่คมชัดแล้วสีที่สดโอเคแล้วเนี่ย เสียงดีมาก เพราะว่าทีวีรุ่นนี้ support Dolby นะครับ Dolby เป็นอะไรเผื่อบางคนไม่รู้จักนะครับเผื่อบางคนแบบแค่แบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องทีวีเนี่ย Dolby คือเป็นบริษัทที่เขามีการมาจูนเสียง แล้วก็ปรับเสียงของหนังเรื่องนี้ให้เข้ากับ feeling ของหนังนะครับ แล้วก็ถ้าคุณเล่นเกมก็จะทำให้เสียงที่มันถูกจูนโดยบริษัทนี้มันเป็นเหมือนแบบบริษัทหนึ่งที่คอยดูแลเรื่องเสียงเนี่ยเขาจะทำให้นะครับ เราก็จะได้ feeling คล้ายๆกับหนังในโรงหรือว่าเราเล่นเกมก็จะได้อรรถรสที่ดีขึ้นนะครับ ก็เป็นอะไรที่สำคัญมากควรจะมีนะครับ ถ้าสมมติท่านผู้ชมมีแอมป์อยู่แล้วที่บ้าน หรือว่ามีเครื่องเกม หรือว่าเครื่อง streaming device ทั่วไปเนี่ย ถ้าสมมุติเขา support Dolby เหมือนกันเนี่ยก็ใช้ได้ ถ้าสมมุติคุณมีแอมป์ที่ support Dolby คุณมีลำโพงที่ support Dolby พอมาใช้กับทีวีรุ่นนี้ก็จะ support กันเต็มที่นะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับอ่ะส่วนทีวีรุ่น สี่สิบ ดับเบิลยู หก เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น Android ที วี ที่ใช้ระบบ Android สิบเอ็ด นะครับ Android สิบเอ็ด ดียังไงใช่ไหมครับ อย่างแรกเลยคือ Google Assistant ที่เราเห็นตอนแรกที่เราใช้ไปเนี่ยก็จะทำงานได้ฉลาดมากขึ้นแล้วก็เร็วมากขึ้นด้วยนะครับ ส่วนการบูตทีวีหรือว่าการเนี่ยปิดเปิดทีวีเนี่ยถือว่าเร็วมากๆนะ บางทีถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมใช้ทีวีที่ หลายปีแล้วหรือว่าเป็น Android รุ่นเก่าเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าบางทีเปิดมากว่าจะนั่งโหลดนู่นโหลดนี่จะช้ามาก เดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่นะครับ อันนี้ปิดใช่ไหมครับ ปกติเราต้องรอให้ไฟมันวิ่งอะไรแป๊บหนึ่งปกติเลยเรากดเปิดมาเลยนะครับเนี่ยเร็วมากๆนะครับ ผมเข้าใจแหละว่ามันอาจจะเป็นฟีเจอร์ที่แบบท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้คิดมาก เรื่องเฮ้ยเปิดทีวีเร็วหรือว่ารอ สอง วิกับ สิบ วิก็คงไม่แตกต่างหรอก แต่จริงๆ ถ้าท่านผู้ชมอยู่กับมันทุกวันอ่ะท่านผู้ชมจะรู้เลยไอ้สองวินั้นสำคัญมากนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมุติเนี่ย ไม่ค่อยมีใครชอบเปิดทีวีรอดูบอลหรอกนึกออกว่าเปิดไว้ครึ่งชั่วโมงบางทีไม่มีไปทำนู่นทำนี่มาพอตีสองสี่ห้าขึ้นมาจะเปิดแล้วแมตช์กำลังเพิ่งเริ่มเตะเนี่ยโอ้โหรอโหลดนู่นโหลดนี่กว่าจะเข้านานมากอันนี้กดปั๊บคุณได้เห็นทันทีเลยนะครับหรือว่าบางทีคุณแอบดูอะไรอยู่แล้วคุณแบบแฟนเข้ามาพอดีรีบปิดปุ๊บ แล้วก็พอแฟนออกไปเปิดใหม่ดูได้เลยนะครับทันทีนะครับอันนี้ทำบ่อยนะครับ ล้อเล่นล้อเล่นนั่นแหละครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับ Android สิบเอ็ด ก็ถือว่าเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ Google Assistant เนี่ยฉลาดมากขึ้นด้วยส่วนแอปเนี่ยเขามีโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยเป็น เจ็ดแปดพัน แอปนะครับเยอะมากๆนะครับมีทุกแบบทุกไลฟ์สไตล์ที่ท่านผู้ชมชอบเลยนะครับทีวีรุ่นนี้นะครับราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอย่างที่ผมบอกครับซื้อได้แค่ในช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เรามาดูรุ่นน้องของเขาดีกว่านะครับรุ่นนี้นะครับ สามสิบสอง ดับเบิลยู สอง นะครับแตกต่างกันยังไงใช่ไหมอ่ะ ไซส์ละอันนี้นะครับใหญ่กว่า แปด นิ้ว แต่ว่ารุ่นนี้ก็มีดีนะครับราคาเนี่ยถูกมากนะครับ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเองถูกมากๆนะครับแต่ว่ารุ่นนี้ จะไม่ใช่ Full เอช ดี นะครับจอภาพอยู่ที่ความคมชัด เอช ดี Ready นะครับ หนึ่งสามหกคูณเจ็ดหกแปด รุ่นนี้คือ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ แต่ท่านผู้ชมคงคิดว่าโอ้โหเฮ้ยมันจะชัดเหรอมันชัดแน่นอนครับเพราะว่า อย่างที่ผมบอกว่าพอคุณดูทีวีเนี่ยถ้าสมมุติคุณยัด สี่ เค เข้ามาอย่างเนี้ย ตาของเราเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยจะเห็นไหมความแตกต่างอ่ะโอเคถ้าคุณเล่นเกมแบบซีเรียสจริงๆนะครับมันเห็นแต่ว่าถ้าคุณดูหนังหรือว่าเล่นเกมไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเนี่ยจริงๆผมว่าตาเราเนี่ยมองความแตกต่างไม่เห็นเพราะว่าพิกเซลมันจะถี่มันจะเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามอง เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เนี่ยบนจอ สามสิบสอง นิ้วเนี่ยถือว่ายังเก็บความคมชัดแล้วก็สีทุกอย่างมันสดแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าความคมชัดเนี่ยไม่ได้ด้อยเลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่บางทีเราอาจจะแบบอยากได้ทีวีเล็กๆเพราะว่า อย่างที่ผมเนี่ยผมอยากได้รุ่นนี้ไว้ที่ออฟฟิศเพราะว่าเราจะมาวางไว้เผื่อบางทีเราทำงานเสร็จปั๊บมันมีแบบคอยบอกแบบราคาคริปโตบ้างคอยเอาไว้ดูบอลบ้างหรือว่าทำอะไรบ้างหรือว่าส่งพวกแบบรูปกราฟิกอะไรขึ้นไปอย่างเงี้ยจริงๆเราใช้แค่สามสิบสองนิ้วก็พอเราไม่ต้องการให้มันกินพื้นที่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เนี่ยผมว่าเพียงพอสำหรับทีวีไซส์เท่านี้นะครับแต่ว่ารุ่นนี้จะไม่มี Smart ที วี นะครับไม่มี Google Assistant โดยราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยผมถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าคุณภาพที่เขาทำเนี่ยหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอเงามันดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าบางคนบอกพี่ถ้างั้นเราซื้อจอคอมไม่ดีกว่าเหรอใช่ไหมครับผมจะบอกให้ว่ามันมีจุดเสียอย่างหนึ่งนะครับจอคอมเนี่ยจอคอมส่วนมากนะครับเขาจะเคลือบด้าน พอเคลือบด้านเสร็จปั๊บเนี่ยจุดเด่นของมันมันคือมันจะไม่ค่อยมีรอยนิ้วมือ แต่มันจะมีจุดเสียของจอด้านคือพอเราเล่นเกมหรือว่าดูบอลดูหนังเนี่ย ภาพมันจะดูปลอมๆเพราะว่าพอจอมันด้านเนี่ยมันจะเก็บความเข้มของสีดำไม่ค่อยได้ฉากมืดๆเนี่ยมันจะไม่มืดมันจะไม่ดำมันจะเป็นเทาๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีจุดเสียของเขาถึงแม้จอคอมบางอันเนี่ยเราจะเห็น สีที่เขาถูกจูนมาให้ตัดต่ออะไรก็ตามอ่ะมันจะสี perfect จริงแต่มัน perfect ในการที่เราต้องมาตัดต่อให้มันออกมา perfect แต่พอเราดูอ่ะมันจะไม่สวยแล้วก็สง่าเท่ากับการที่เราดูจอเงานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเผื่อบางคนที่ไม่ได้ชอบจอด้านนะครับแล้วกำลังดูอย่างเงี้ยดูทีวีไซส์เล็กแต่ต้องการเอาไว้ดูหนังหรือว่าเล่นเกมเนี่ยผมแนะนำให้เป็น จอแบบนี้นะครับราคาดีมากๆหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักว่าทีวียี่ห้อ Skyworth เนี่ยเฮ้ยทีวีมันจะดีหรือเปล่าหรือว่าแบบเป็นทีวีอะไรเนี่ยไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย Skyworth เป็นทีวีที่ดังมากนะครับเขาเป็นอันดับห้าของโลกเลยนะครับอันดับหนึ่งในจีนนะครับและที่สำคัญคือเขาไม่ได้เพิ่งทำนะครับเขาทำทีวีมาสามสิบกว่าปีแล้วนะมีประสบการณ์เยอะมากในเรื่องการทำทีวีแล้วก็ถือว่าทำทีวีที่คุณภาพสูงแต่ในราคาที่น่ารักนะครับอย่างที่ผมบอกว่าราคามันดีมากๆเลยนะครับตั้งแต่คราวที่แล้วที่เราเคยทำคลิปไปนะครับจนมาถึงสองรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่มากๆนะครับได้เทคโนโลยีอย่าง Android สิบเอ็ด มามี Google Assistant นะครับมีชิปเซตที่ดีมากๆเนี่ยผมว่าในราคานี้ผมว่าดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสโลแกนของทาง Skyworth เนี่ยเขาเรียกว่า lead the future นะครับคือนำอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็ตรงกับคอนเซปต์ของเขาจริงๆนะเขาพยายามเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมาใส่ใน แพ็กเกจที่ราคาไม่แพงมากแต่ว่าไม่ได้ด้อยคุณภาพนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกนะครับหน้าจอดีมากๆนะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยทั้งแผงเลยนะครับทำด้วยโลหะนะครับถือว่าโอเคเลยแหละ เผื่อใครสนใจนะครับและที่สำคัญกว่านั้นก็คือเขาเป็นสปอนเซอร์ยูเว่ด้วยนะสุดยอดมากนะครับถ้าท่านผู้ชมกำลังหาทีวีราคาดีๆแบบทั้งสองรุ่นนี้นะครับที่ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็ถ้าคุณต้องการไซส์ที่แบบพอควรก็ สี่สิบ ดับเบิลยู หก นะครับราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับซื้อได้ทางออนไลน์เท่านั้นเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับส่วนรุ่นนี้นะครับ สามสิบสอง ดับเบิลยู สอง นะครับก็จะเป็นรุ่นที่ สามสิบสอง นิ้วนะครับแบบไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรเยอะแต่ว่าคุณภาพในการ ดูทีวีอย่างเดียวเนี่ยผมเชื่อว่า work มากๆนะครับ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับก็ลองไปดูได้นะครับขอบคุณมากนะครับทาง Skyworth ที่มาสปอนเซอร์เรานะครับและท่านผู้ชมถ้าสนใจทีวีสองรุ่นนี้ก็อย่าลืมไปกดลิงก์ด้านล่างแล้วลองดูได้นะครับขอบคุณมากนะครับและอยากให้เราป้ายยาอะไรต่อก็คอมเมนต์มาบอกเราได้นะครับสวัสดีครับ